มวยไทย Battle
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่ ห้า กับรายการกระทิงแดงมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่าย และแน่นอนครับพี่ชัยว่ามวยในคู่ที่ ห้า ของเรานี้นะครับ มี สอง แต้มเป็นเดิมพันนั่นเองครับ
มีความหมายมากๆนะครับเพราะว่าถึงตอนนี้ดวงใจพ่อนำอยู่สามต่อหนึ่งคะแนนแต่ยังไม่จบนะฮะถ้าทางด้านของส.กาญจนะเก็บชัยได้มีโอกาสออกเสมอได้ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคู่นี้ต้องจับตาดูนะครับเข้าสู่มวยคู่ที่ห้าครับคู่สองแต้มพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมเป็นมวยใหญ่ครับวันนี้ครับนักชกในมุมน้ำเงินมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านการชกมาแล้วหกสิบเจ็ดไฟต์ชนะสี่สิบเก้าเสมอสามแพ้สิบห้าไฟต์
And next boxer tonight representing Buriram, and he had professional record of sixty-seven fight and forty-nine win and fifteen losses.
และจากนี้ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากบุรีรัมย์หนุ่มสยามดวงใจพ่อ
มวยไทย Battle
Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner and coming from ดวงใจพ่อจีมหนุ่มสยามดวงใจพ่อ
และนักชกในมุมแดงครับนักมวยจากสุราษฎร์ธานีผ่านการชกมาแปดสิบเก้าไฟต์ชนะเจ็ดสิบสามเสมอสองแพ้สิบสี่ไฟต์
And his opponent in the red corner representing Surat Thani, and he had professional record of eighty-nine fight and seventy-three win and fourteen losses.
และจากนี้ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากสุราษฎร์ธานียอดแสนไกร ส.กาญจนะ
มวยไทย Battle
Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner and coming from ส.กาญจนะจี ยอดแสนไก่ส.กาญจนะ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะคู่นี้สองแต้มนะครับยอดแสนไกลส.กาญจนะกับหนุ่มสยามดวงใจพ่อเพราะตอนนี้นั้นทางฝั่งของส.กาญจนะเป็นรองอยู่หนึ่งต่อสามนะครับดวงใจพ่อนั้นลอยลำแล้วนะครับแต่ถ้าคู่นี้ส.กาญจนะเอาชนะได้นี่ก็จะตีเสมอได้
ครับผมสำหรับค่ายมวยดวงใจพ่อครับ หวังผลจากคู่นี้คืออย่างต่ำอย่างน้อยก็คือผลเสมอครับจากคู่นี้ก็จะทำให้ทีมคว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล
อ่า
ห้าหมื่น บาทไปครองส่วนทางด้านยอดแสนไกลครับ แบกรับภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงจริงๆครับเพราะว่าต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับ เพื่อที่จะพาทีมกลับมาตีเสมอกับ ค่ายมวยดวงใจพ่อและแบ่งคะแนนแบ่งเงินรางวัลไปฝั่งละ สามหมื่น บาท
เอาละครับมาจับตาดูดีๆครับเพราะนี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
เอาละครับรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับสำหรับหนุ่มสยามดวงใจพ่อครับนายนักรบ พรมวังครับจากปะโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับจากค่ายมวยดวงใจพ่อส่วนทางด้านยอดแสนไกลส.กาญจนะครับมาชกที่นี่อยู่เป็นประจำครับนายไกลวิทย์กาญจนะครับ จากอำเภอคีรีรัตน์นิคมครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีวัย ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยายังไม่เคยแพ้ใครครับ ล่าสุดมาชนะน็อกมาตินกิลครับนักชกจากอาร์เจนตินา จากค่ายมวยส.กาญจนะครับ ค่อนข้างที่จะรู้ฟอร์มรู้ก็รู้สไตล์ครับการชกของเวทีแม็กซ์มวยไทยเป็นอย่างดีครับ ส่วนทางด้านหนุ่มสยามมาประเดิมที่นี่เป็นครั้งแรก ชมลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่ครับ
นี่เป็นมวยพิกัดใหญ่นะครับเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม เรื่องการออกอาวุธนี่การันตีได้เลยแหละครับว่าหนักแรง
ประเภทอาวุธหนักครับนักชกจากค่ายมวยส.กาญจนะครับ ตอนนี้แต้มนี่ ดวงใจพ่อลอยลำครับ
ก็ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีเลยครับทางฝั่งของยอดแสนไกล ศักดิ์ศรีของค่ายส.กัญจนะจากสุราษฎร์ธานีครับ
ดูการไหว้ครูของทั้งคู่ครับ
กรรมการสนธิยาไพลอนันต์ครับทำหน้าที่บนเวที รูปร่างนั้นทางฝั่งของหนุ่มสยามนะครับดูได้ลอยกว่านิดหน่อย อือหือ
เปลี่ยนผู้ขึ้นไปถอดมงคลบ้างครับ ฝั่งดวงใจพ่อ สบายสบายครับทางด้านหนุ่มสยามแต่ทางด้านยอดแสนไกลต้องบอกว่า ต้องชนะสถานเดียวครับแรงกดดันนี่ตกอยู่ที่บ่าทั้งสองข้างของทางด้านยอดแสนไกล
แม้ว่าจะเคยชินกับสภาพสนามนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ นักมวยที่ต่อยที่แม็กมวยไทยตลอดนะครับยอดแสนไกล
ค่อนข้าง
ในขณะที่หนึ่งสยามนั้นเพิ่งมาเยือนครั้งแรก
ค่อนข้างรู้บรรยากาศครับ เอาละครับเดินเบียดเข้าใส่ครับเสียบขวา ยอดแสนไกลงัดพยายามจะมัดแล้วแทงแทงซ้าย
พยายามจะไล่แขนแล้วครับดูครับขวางหน้าจังหวะขวางหน้าโอ้ยอดแสนไกลขวางแล้วอือหือ
พยายามจะเล่นเกมวงในกันเลยครับโอ้ยศอกซ้ายไม่ถึงขวางหน้าแล้วเสียบซ้าย
จังหวะขวางแล้วตีครับยอดแสนไกลอือหือ จังหวะไล่แขนอืมกรรมการสนธยาแยกออกมา
โอ้โหสลับเสียบขวาโอ้ยแล้วศอกซ้ายครับ
โอ้ย มาแล้วครับหนึ่งสยามจัดหนักจัดเต็มแล้วครับ
โอ้เปิดเกมบุกเข้าใส่ทันทีครับหนุ่มสยามหัวด้วยแข้งขวา
โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาของหนุ่มสยาม พยายามจะเจาะล่างก่อนยอดแสนไกลโอ้ย
ยอดแสนไกลเสียบ อาศัยความชัดเจนอยู่แล้วครับสไตล์การชกของเขาครับไม่พร่ำเพรื่อครับยอดแสนไกล
อือหือ อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับขยับมามีทีบ ยอดแสนไกลสืบเข้าไปแม่แล้วดูครับจังหวะฉากออกนิดเดียววงในขวางหน้า ขวางหน้ายังทำอะไรกันไม่ถนัด
เบียดต่อครับพยายามจะตบออกทางด้านขวา คู่นี้ซ้ายกับขวาครับ กับปั้นทุบลำตัวเจอศอกเลยครับ
อือหือยอดแสนไกลนั้นแกอาศัยลูกจะแจ้งเลยครับ
ขยับเบียดลุยยอดแสนไกลไม่ถอยแล้วครับ มาดูครับ
หนุ่มสยามพยายามจะปักศอกซ้ายแล้ววางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนครับเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนครับ
ถีบไปที่หน้าขาครับ จิ้มลำตัว สลับใบหน้าโอ้ยหลวมเจอแข้งซ้ายดอกที่สองมาครับ
อือหือ เริ่มเน้นที่แข้งซ้ายแล้วครับยอดแสนไกล พยายามโอ้โหเจอขวา ล็อกในแล้วโอ้พยายามจะกดแขนแล้วฟันด้วยศอกขวาครับยอดแสนไกล
เอาครับ วันนี้มาขยันครับ
อือหือ ฝ่ายขยับเข้าหาแล้วครับ หนุ่มสยามรอจังหวะโอ้เจอแข้งซ้าย ขยับมา โอ้โหพยายามจะปักศอกซ้ายสวนครับ
ทรงตัวนานไม่ได้ครับหนุ่มสยาม โอ้พยายามจะตวัดสองชั้นแล้วเสียบในเลยครับ ยอดแสนไกลกดแขนตี
เอาละครับ ยอดแสนไกลอาศัยลูกจะแจ้งครับ หนุ่มสยามพยายามจะวางแข้งขวาเจอหมัดสวนแล้วนี่ครับจังหวะขวางแล้วเสียบ
หมดยกแรกครับ เรามาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่เอกนำรายการชิงสองแต้มครับ รายการมวยไทย BATTLE ศึกค่ายชนค่ายสัปดาห์นี้ครับยอดแสนไกลสองกาญจนะครับหนุ่มสยามดวงใจพ่อ วันนี้มาอีกแบบหนึ่งเลยครับเปิดเกมเดินแรกเลยครับโอ้โหดูครับโดนขวาก็จริงครับแต่สวนด้วยกับมัดซ้าย แล้วมีศอกขึ้นมาบริเวณ ทางด้านขมับซ้ายแกปักคำว่าแม็กเลยครับ ยอดแสนไกล
ตัดผมทรงแม็กเลยครับ
เดี๋ยวนี้ทรงนี้ฮิตครับในหมู่นักมวยไทยครับ
อือหือ เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ หนุ่มสยามแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ก็อาศัยลูกขยันแล้วครับพยายามจะเบียดเข้ามา ยอดแสนไกลขวางไว้ครับไหล่แขนแล้วขวางมา
พยายามจะติดในเร็วครับ สลับแทงซ้าย เหลือกดที่แล้วเสียบเลยครับ โอ้
เอาละครับแลกกันคนละดอกคนละที
ดูครับเดินกระซวกเข่าเลยครับ ยอดแสนไกลพยายามจะตีโต้
อือหือ ไหล่แขนสวยครับยอดแสนไกล ขยับเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วดูครับสวนด้วยเข่าซ้ายขวางแล้วแทงเลยครับยอดแสนไกลและมีศอกสลับโอ้และใช้เหลี่ยมเลยครับทางฝั่งหนุ่มสยาม
เดินมาเบียดแทงขวาโดนแกเสียบคืนโอ้ยัดต่อยัดครับทีต่อที ทางด้านหนุ่มสยามนี่มีแทงแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ เข่าขวามา โอ้โหตีฝ่ากำแพงของทางด้านยอดแสนไกลไปเลย
อืมอาศัยลูกขยันเลยครับหนุ่มสยามพยายามจะเบียดเข้ามาแล้วโอ้ยฟันด้วยศอกขวายอดแสนไกลขวางไว้แล้วสวนด้วยศอกซ้าย
ศอกขวาเมื่อครู่นี้โดนขมับครับ <laughs> เดินสลับเสียบเจอศอกขวาบ้าง ล็อกในยอดแสนไกลเสียบ
อือหือ
โอ้แล้วกระตุกมาแทงเข่าขวากันขึ้นมาอีกแล้วครับ
โอ้ จะแจ้งจริงๆครับ ยอดแสนไกล ฝ่ายน้ำเงินหนุ่มสยามน่าใส่ลูกขยันในขณะที่ยอดแสนไกลน่าใส่ลูกจ่าแจ้งสวนด้วยศอกขวาแล้วตั้งกำแพงดูครับเด้งด้วยเข่าขวาสวยครับ
โอ้ไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยเลยครับ สลับแทง เดี๋ยวจะปัดไม่ลงและเสียบงัดขึ้นมา
โอ้โหหนุ่มสยามแกตั้งกำแพงแข็งแกร่งแข็งแกร่งเหลือเกินครับ แต่เป็นฝ่ายเดินเข้ามาแล้วสวนด้วยศอกขวา
โอ้ ดูครับ อ่าขวางหน้านี่ก็แล้วปักด้วยศอกขวา
อือหือ เอาละครับคู่ขี้สูสีครับ ขยับมาตีด้วยซ้ายแล้วล็อกใน อือหือยอดแสนไกลพยายามจะใช้เหลี่ยม
โอ้จังหวะนี้อ่าไปติดเชือกครับหนุ่มสยาม สลับพยายามจะตียัดเข้าไป เสียบขวาเออใจตีคืนครับ
โอ้หุย
อยู่พยายามจะลากมา
โอ้หุย เกมนั้นคู่กี้สูสีเหลือเกินครับอยู่ที่การยืนระยะเลยครับ อ่า หนุ่มสยามนั้นไม่หนีเลยครับดูครับแม่ ขยับสลับแล้วตีด้วยซ้าย แม่พยายามจะใช้เหลี่ยมครับยอดแสนไกลปักด้วยศอกขวาแล้ว คาไว้ตีด้วยเข่าขวา
เกมค่อนข้างที่จะบีบหัวใจครับใส่กันทีต่อทีครับ
อือหือ
สลับเสียบมาตั้งกำแพงคาไว้ โอ้แล้วนี่ครับฟันศอกเข้าลำตัวเลยครับ
อือหือ คนละดอกคนละที่
หมดยกที่สองครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ คู่ชิงสองแต้มต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ มาจนถึงวินาทีนี้ยังมองไม่ออก ดูภาพช้าครับเสียบและคาเอาไว้เลยครับหนุ่มสยาม ส่วนทางด้านยอดแสนไกลครับ ลูกชัดเจนแกแบบนี้ครับ แทงโต้แต่ละทีแล้วมีศอกสลับครับวงใน ดูครับจังหวะเสียบขวา ฟันด้วยศอก
อือหือ
นี่ครับ
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนศอกขวาของหนุ่มสยาม แม่ ทางฝั่งของ ยอดแสนไกลก็พยายามจะคืนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเอาละครับสามนาที เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครจะ เป็น ค่ายไหนจะคว้าโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลครับ เอาละครับล็อกใน
หรือว่าจะแบ่งกันไปครับ ข้างละ สามหมื่น บาท ขยับมาสลับที่ ยอดแสนไกลเสียบหมูดูครับตีละคาตีละคาแบบนี้แก้ยากครับ
อือหือ หนุ่มสยามโอ้ยอดแสนไกลแม่ พยายามจะตั้งแขนสู้แต่เจอเหลี่ยมครับ หนุ่มสยามพยายามจะเปลี่ยนและตั้งกำแพงคาเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ
แม่สลับซ้ายสลับขวาครับดูครับความขยันตี
อือเอาแล้วครับจังหวะเร่งเกมของยอดแสนไกล มาแล้วครับแม่ขยับมาพยายามจะขวางและเสียบ
เกี่ยวไม่ลงครับ หนุ่มสยามเสียบซ้ายเจอศอกซ้ายเอ้าล็อกใน
โอ้โห เอาละครับสนุกแล้วครับอย่างนี้แม่ อย่าสลับแล้วตีครับโอ้ย
โอ้ชัดเจนครับเต็มพุงครับ
อืม วางแข้งซ้าย หนุ่มสยามยังคงเบียดเข้ามา หนุ่มสยามก็ไม่ยอมครับ
พยายามจะหักครับ มาครับ หนุ่มสยามขยับเบียดต่อครับเดินชนมาแทง
อือหือยอดแสนไกลตีโอ้ยแล้วกดมาตี กดมาด้วยศอกขวาแม่
โอ้ยแล้วเจอศอก อ่า เอาละครับเดินเบียด
อืม
หนุ่มสยามจะแผ่วไม่ได้ครับรูปเกมแบบนี้ครับเสียบขวายอดแสนไกลตั้ง แม่โถมโอ้ย
โอ้โห
เจอศอกเข้าไปครับ
แม่ดึงนิดเดียวครับศอกขวาเมื่อกี้สลับและตีแล้วฟันด้วยศอกโอ้ล็อกในตี
โอ
ตีโอ้
้
ย
โอ้ยแบบนี้ครับ
อืม
จะพาทีมแบ่งแต้มหรือเปล่าหรือว่าแบ่งเงินรางวัลลุกไม่ลุกครับหนุ่มสยาม
โอ้ย อืมไม่ลุกครับโอ้ย
ไม่ลุกครับ โอ้โหแล้ววันนี้ครับยอดแสนไกลส.กาญจนะครับ ถือว่าเป็นฮีโร่เลยครับ
อืม
พาทีมกลับมาตีเสมอครับสามต่อสามครับแบ่งเงินรางวัลกันไปฝั่งละ สามหมื่น บาทครับ
อืม
โอ้ ทำมาดีครับ อ่า ดูครับจังหวะศอกซ้าย
อืมโดนก่อนนะครับ แล้วโดนเข่าแล้วเดินศอกโดนศอกขวานี่ครับแล้วกดลงมาแล้วกระซวกเลยครับ
ดูครับดอกแรกนี่เข้าราวนมครับแล้วดอกที่สองครับกระตุกมาเต็มลิ้นปี่เลยครับ
อืม โอ้โหนี่ครับ สะดุ้งให้เห็นแล้วเจอศอกมาเป็นชุดเลยครับทีนี้
โอ้โหดูครับคีบมาแทงเลยครับ
อืม
พยายามจะลุกแล้วครับนี่ครับเปิดฉากมาโดนก่อนครับจังหวะนี้จุกครับ แล้วตียัดเข้าไปแล้วจังหวะสุดท้ายปิดเกมครับ โอ้โห คาดไม่ถึงครับแบบนี้ ดูครับศอกเข่าซ้ายมาก่อนแล้วตามด้วยเข่าศอกขวาแล้วก็เสียบในแบบนี้ครับ ลูดเลยครับไปบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยครับคู่สองแต้มของเรานะครับเรามาลุ้นกันก่อนว่ามวยคู่นี้จะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลสำหรับทั้งคู่ครับเอ้าเชิญน้องกายเลยฮะ
After just three rounds of action and the winner by way of knockout, the red corner.
ยอดแสนไกรส.กาญจนะครับทำให้ในค่ำคืนวันนี้ครับมวยไทย Battle ของเรานะครับเสมอกันครับทั้งสองค่ายครับ
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสมรองงามยิ่งนะครับหัวหน้าค่ายดวงใจพ่อขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณสุพัฒนชัยกาญจนะครับหัวหน้าค่ายส.กาญจนะบนเวทีครับ
ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณธงทรงเพียรทรัพย์รองประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยจำกัดขึ้นมามอบ รางวัลบนเวทีนะครับ
เชิญคุณธงนะครับมอบรางวัล สามหมื่น บาทให้กับคุณสมรองงามยิ่งครับหัวหน้าค่ายดวงใจพ่อครับ แล้วก็ สามหมื่น บาทครับให้กับคุณสุพัฒนชัยกาญจนะหัวหน้าค่ายส.กาญจนะ และ โล่เกียรติยศครับ กระทิงแดงมวยไทย Battle วันนี้ของร่วมกันขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่แหละครับวันนี้ เสมอกันนะครับด้วยสกอร์สามต่อสามคะแนนนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือความมันของรายการกระทิงแดงมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายสำหรับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ